ายกแพทองธารเสร็จแล้วเราก็ปรากฏว่ากระเด็นกระดอนกันเป็นคนละฝ่ายเหมือนหัวกันยังไงก็อย่างนั้นน่ะปรากฏว่าจนป่านนี้ตั๋ว พี เอ็น นั้นน่ะคุณหนูแพทองธารก็ยังไม่ได้ไปจ่ายภาษีสองร้อยสิบเก้าล้านบาทเลยตั้งแต่อยู่เป็นนายกจนกระทั่งออกจากนายกสองร้อยสิบเก้าล้านบาทที่จะต้องไปจ่ายภาษีให้กับกรมสรรพากรนางก็ยังไม่ได้ไปจ่ายเลย นี่ถ้าเกิดพึ่งพาบรรดากรรมาธิการของสภาสสไม่ได้เนี่ยแล้วก็พึ่งพาบรรดากรรมาธิการประธานกรรมาธิการของสภาสวไม่ได้เนี่ยกูก็จะมีการทำหนังสือจากมูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนไปยื่นต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อที่จะสืบสวนสอบสวนอธิบดีกรมสรรพากรแล้วก็ติดตามอธิบดีกรมสรรพากรกรณีของการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้ มึงไม่ใช่ตั้งขึ้นมาเฉยๆแล้วก็หายไปกับแม่น้ำสายลมนะ ไม่ใช่หายไปกับลมตดของตุ้งติ้งสดิ้งสีนะตั้งมาแล้วก็ต้องเอาความคืบหน้าด้วยค่ะนักข่าวที่กระทรวงการคลัง อย่ามัวแต่ไปถ่ายรูปช้าง เอราวัณที่กระทรวงการคลังนะคะช่วยเอาไม้ใส่ใต้คางอธิบดีกรมสรรพากรด้วย สองร้อยสิบเก้าล้านบาทเงินเยอะนะคะคนอื่นเนี่ยทำงานจ่ายภาษีจ่ายภาษีจ่ายภาษีแต่อีตุ้งติ้งสดิ้งสีอ่ะภาษีไม่จ่ายปรากฏว่าไปนอนหงายไก่หน้าผากเอาตีนไก่หน้าขากผัวอยู่นู่นแล้วอ่ะ